ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ฟังคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ผีเปรต เรื่องมีอยู่ว่าตอนผมอายุประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปี ผมคบกับแฟนคนหนึ่ง บ้านพักเขาอยู่ติดกับวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ ย่านแฟลตทหารเรือ แฟนผมได้ชวนผมไปบ้านเขา พอผมไปถึงเดินผ่านบริเวณวัด ก่อนเดินไปตามทางริมคลอง ซึ่งเป็นทางปูนน่าจะประมาณหนึ่งเมตรเศษ พอเดินทางปูนริมคลองก็เดินลัดเลาะไปตามทางเล็กๆ เพื่อเข้าบ้านแฟนผม แฟนผมชื่อวีครับ พอผมถึงบ้านวี ผมก็ได้เจอกับครอบครัววี เป็นครอบครัวใหญ่อยู่กันหลายคนมาก มียาย พ่อ น้า น้าเขย น้าสะใภ้ น้องๆ หลานๆวี ยัวเยี้ยเต็มไปหมด แถมพื้นที่บริเวณชั้นล่างของบ้าน ยังเป็นพื้นที่ที่เหล่าบรรดายายๆป้าๆ เอาไว้บวกเลขฝึกสมองกันอีกด้วย ผมไปถึงก็สวัสดีทุกๆคน นั่งอยู่ชั้นล่างของตัวบ้านสักพัก ที่บ้านวีลักษณะเป็นบ้านไม้สองชั้น ชั้นล่างมีโถงใหญ่กลางบ้าน ไว้ให้พวกยายๆป้าๆ นั่งคิดเลขบวกเลขกัน ด้านหลังเป็นห้องส้วม แล้วก็ห้องน้ำ มีกำแพงติดกับกำแพงวัด ซึ่งใช้กำแพงเดียวกันเลยก็ว่าได้ ซึ่งตอนนั้นบ้านวีกำลังต่อเติมกั้นห้องเพิ่ม บริเวณชั้นล่างทำเป็นห้องใต้บันได ถ้าหันเข้าทางบ้านบันไดจะอยู่ตรงกลางชิดด้านหลัง ด้านขวาเป็นห้องน้ำ ด้านซ้ายเป็นห้องที่กำลังต่อเติม วันนั้นผมไปถึงบ้านวีตั้งแต่ช่วงสายๆ ก็เลยได้ไปนั่งกินข้าวคุยกันกับบรรดาผู้ใหญ่ที่บ้านวี ผมเอะใจว่าทำไมมีพวกกับข้าวข้าวต้ม ขนมนมเนยที่ใส่บาตรเยอะจัง ผมเลยถามวีไป วีบอกว่า อ๋อ ตาเราบวชเป็นพระ เป็นหลวงตาที่วัดข้างหลังนี่แหละ ผมเลยถึงกับ อ๋อ วีบอกต่ออีกว่า เวลาวันพระวันโกนของเยอะมาก เพราะคนมาทำบุญกับหลวงตาเยอะ บางทีบ้านเรากินกันไม่หมด เอาไปแจกจ่ายคนเร่ร่อนบ้าง ญาติญาติกันบ้าง ให้ทานหมาแมวบ้าง ผมก็อมยิ้มรับรู้ได้ถึงผลบุญ จากการที่วีเล่าให้ผมฟัง จนตกเย็น พ่อของวีชวนผมดื่มเหล้า อาจเป็นเพราะด้วยตัวผมเอง ดูเหมือนเป็นคนเรียบร้อย เหมือนผ้าที่ใช้เท้ายัดไว้ใต้ถุนอีกที ผมเลยบอกพ่อวีไปด้วยความเคารพว่า จะพอเหรอครับพ่อกลมเดียว เต็มที่เลยลูก หมดกลมนี้เองออกนะ ผมเลยยิ้มแบบแย่ๆไปด้วยความเกรงใจ ผมก็นั่งดื่มกับพ่อวีไปจนกระทั่งในตอนนี้ เหลือผมนั่งอยู่กับวี กับวงไพ่ตองที่ยายของวีเป็นเจ้า เพราะพ่อวีเมาพับหลับไปก่อน ผมมองดูนาฬิกาข้อมือในเวลาตอนนั้นประมาณเกือบจะเที่ยงคืนแล้ว อากาศก็เย็นลง เพราะบ้านวีเป็นบ้านกึ่งสวนอยู่ติดคลอง ผมเลยถามวีว่า ผมนอนที่ไหนล่ะ น้ำไม่อาบเพราะหน้าหนาว วีทำหน้าเขินๆแล้วบอกผมว่า นอนบนบ้านไง เดี๋ยวขึ้นไปจัดที่นอนให้นะ ผมแอบยิ้มในใจ <laughs> สักพักวีก็ลงมาเรียกผมขึ้นไปบนบ้าน ผมเดินตามวีไปโดยที่วงไพ่ตองข้างล่างไม่ได้สนใจอะไรผมเลย ได้แต่ลุ้นกันตัวเก่ง พอผมขึ้นไปวีบอกผมว่า นอนห้องนี้นะ ขออธิบายก่อน ห้องนั้นเป็นห้องกว้างประมาณสามเมตร ยาวประมาณสี่เมตร ซึ่งอยู่ตรงทางหลังบ้าน ถ้าเปิดหน้าต่างไปก็เจอวัดเลย เพราะห้องนี้อยู่เหนือห้องน้ำ ผมบอกวีว่า ให้ผมนอนกับใครล่ะ วีบอกนอนกับพี่ชายเรา แต่พี่ชายวันนี้ไม่กลับบ้าน เลยต้องนอนคนเดียวไปก่อนละกัน ผมนี่เอ๋อแดกทันที แต่ผมก็พยายามทำใจดีสู้เสือเอาไว้ เพราะวงคิดเลขข้างล่างน่าจะเลิกกันดึกดื่น เผลอๆยันเช้าด้วยซ้ำ ผมนอนโดยหันเท้าไปทางหน้าต่าง ซึ่งเปิดไปจะเห็นวัด ด้านล่างเป็นห้องน้ำ ผมไปนอนสักพักก็เคลิ้มหลับ จนราวๆตีสามรู้สึกปวดฉี่ จึงเดินลงไปเข้าห้องน้ำข้างล่าง พอลงไปก็ชื่นใจหน่อย เพราะห้องน้ำเปิดไฟไว้ แต่วงไพ่กลับกันหมดแล้ว ส่วนในครัวก็เปิดไฟไว้ ยายของวีนอนตรงตั่งไม้ข้างล่าง โดยหันเท้ามาทางบันได เพราะยายของวีอ้วนมากๆ น่าจะเป็นไขข้อเสื่อม น้ำหนักตัวเยอะจึงขยับไปไหนไม่ได้ไกล แต่ทำไมนั่งเล่นไพ่ได้เป็นวันๆ พอผมทำธุระเสร็จจึงขึ้นไปนอน พลิกไปพลิกมาพยายามข่มตาหลับก็ไม่หลับ สักพักผมก็ได้ยินเสียง วีด ผมเอะใจว่านี่มันตีอะไรละวะ ทหารยังมาซ้อมกันตอนนี้ดูนาฬิกาเวลานั้นตีสามยี่สิบห้านาที ผมนอนฟังอยู่แบบนั้น เสียงหวีดก็ดังมาอีกครั้ง เสียงมันยาวกว่าคนจะเป่านกหวีดได้นานขนาดนั้น น่าจะเสียงลากยาวประมาณเกือบห้านาทีได้ ถ้าเป็นคนคงหมดลมตายก่อนเป็นแน่แท้ และอีกอย่างเสียงมันไม่ได้ดังมาจากหัวนอน ซึ่งเป็นแฟลตทหาร เสียงมันมาจากปลายเท้าเรา ความสงสัยเกิดในหัว ตอนนั้นบอกตรงๆ ไม่ได้คิดเรื่องผีสางเลย คิดสงสัยแค่ว่าเสียงนกหวีดอะไรมันดังมาตอนตีสามซะมากกว่า นอนฟังอยู่แบบนั้น จนลุกขึ้นนั่งแล้วเอาหูแนบหน้าต่างฟัง เฮ้ย ชัดเลย นึกภาพตามนะครับ หน้าต่างเป็นบานพับแบบไม้สองบานประกบเปิดปิดเข้าหากันมีกลอนตรงกลางซึ่งด้วยความกล้าหรือความสงสัยไงก็ไม่ทราบผมค่อยๆแง้มหน้าต่างบานนั้นออกแต่หน้าต่างเจ้ากรรมเหมือนผ่านการใช้งานมาสะดุดจะทนตรงบานพับมันฝืดมากเสียงมันเลยดังเอียดผมจึงชะงักแล้วหยุดเสียงหวีดยาวๆนั้นก็ดันหยุดตามผมด้วย ผมเอาตาแนบแอบดูตรงช่องร่องระหว่างช่องแคบๆนั้นประมาณไม่กี่เซน ด้วยที่ห้องน้ำด้านล่าง เปิดไฟไว้แสงไฟที่ลอดผ่านช่อง อิฐระบายอากาศ ได้สาดแสงไปตกกระทบกับวัตถุหนึ่งซึ่งในตอนนั้นมันอยู่เกือบจะสุดปลายแสงแล้วด้วยซ้ำ มันจึงค่อนข้างเลือนลางผมเห็นเป็นลักษณะเหมือนต้นไม้ยืนต้นลำต้นตรงๆสีดำๆซึ่งดำกว่าความมืดมันโอนเอ็นไปมาช้าๆผมเลยคิดในใจว่าอ๋อวัดนี้คงปลูกต้นหมากไว้ร่มรื่นดี พร้อมกับลืมเสียงหวีดนั้นไปผมจึงปิดหน้าต่างพร้อมล้มตัวลงนอนแล้วหลับไปในที่สุด ตื่นเช้ามาตอนราวๆหกโมงกว่าผมลงมาอาบน้ำกินข้าวเช้ากับวีนั่งกินข้าวกันไปผมก็ถกเรื่องนี้มาคุยกับวีบอกว่า เป็นเสียงนกหรือเปล่าแถวนี้นกเยอะนะ ไม่น่าใช่นะนกอะไรเสียงแหลมแหลมเสียงยาวด้วย เราว่าเขาฝึกทหารกันมากกว่า บ้าเหรอนี่มันแฟลตทหารเรือนะไม่ใช่ค่ายทหารจะมีทหารฝึกได้ยังไงผมก็เออลืมคิดไป เพราะเคยเป็นทหารมาเลยชินกับเสียงนกหวีดจู่ๆยายของวีก็พูดแทรกขึ้นมาว่า แม่งเอ้ยเมื่อคืนเปรตบ้านใครวะมาวีดวีดอยู่หลังบ้านเราตอนตีสามกว่า พอผมได้ยินเช่นนั้น ช้อนกำลังจะตักข้าวเข้าปากหลุดจากมือหล่นใส่ชามดังเพลงทุกคนในบ้านหันมามองผมเป็นตาเดียวกันหมด วีเลยบอกยายนี่ไงเสียงที่ผมได้ยินตอนตีสามกว่า ยายวีบอกว่า ดีนะเอ็งได้ยินเสียงมัน ยายเห็นขามันโยกเยกโยกเยกอยู่หลังบ้านเราเนี่ย ผมนั่งนิ่งพร้อมกับนึกในใจหรือต้นหมากที่ผมเห็นเมื่อคืนนั้นคือ คิดได้ดังนั้นผมเลยบอกวีวีขึ้นไปบนบ้านกับเราหน่อยสิ ผมจูงมือวีขึ้นไปบนห้องที่ผมนอนเมื่อคืนพอผมพาวีขึ้นไปบนห้องแล้ว ก็บอกตามตรงไปที่หน้าต่างผมยืนหลับตาทำใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะสูดลมหายใจเฮือกใหญ่ แล้วเปิดหน้าต่างนั้นออก ผมถามวีทั้งๆที่ยังไม่ลืมตาวีเห็นอะไรไหม เห็นสิ ก็โบสถ์ไงมีอะไรเหรอ ผมบอกไม่ไม่อย่างอื่นล่ะ วีบอกให้ผมลืมตาแล้วมองเองดีกว่า เพราะเธอไม่รู้ผมต้องการสื่อถึงอะไร ก่อนผมจะลืมตาผมพูดในใจว่า ขออย่าให้เป็นอย่างที่ผมคิดเลย ผมลืมตาขึ้นแล้วมองไปตรงหน้า มันคือความว่างเปล่า เห็นเพียงโบสถ์ที่อยู่ห่างออกไปประมาณ สิบห้า เมตร พื้นที่ตรงนั้นโล่งไม่มีอะไรเลย แล้วต้นหมากที่ผมเห็นเมื่อคืนล่ะ เรื่องก็มีเพียงเท่านี้ครับ